สวัสดีครับ มาเจอกันเรื่องอสมการนิดนึงนะครับ โอเคไหมนะครับ เปิดมาหน้าที่ 37เดี๋ยวกูแป๊กปรับแสงให้มันสว่างนิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะ หน้า 37 ว่าอย่างไร นะครับดูหน้า 37 หน่อยนะ อุ้ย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  อุ้ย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  อ่ะโอเคเอา ดูหน้า 37 นะครับ หน้า 37 เรื่องราวก็เป็นข้อสอบช้อยอยู่ดีนะครับ มันก็ค่อยๆดูทีละนิดนะ เขาบอกว่าอะไรครับจำนวนข้อใดต่อไปนี้ จำนวนใดข้อใดต่อเป็นคำตอบของอสมการนะครับ ก็คือ แก้ออกมาก่อน นี่แก้ออกมาก่อน ตรงนี้ย้ายข้าง ย้ายข้าง จะได้2อะไร 2x ย้ายไป มากกว่า 8 x มากกว่า 4นะครับคำว่า x มากกว่า 4เนี่ย ก็มีหลายอย่างนะครับ อะไรก็ได้ที่มากกว่า 4ครับ แต่ห้ามเท่ากับ 4นะครับ มากกว่า 4ตอบข้อคอควายครับจำนวนจริงทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่า 4นะครับนี่มากกว่า 4จำนวนจริงก็คือคำว่าจำนวนจริงคือ ทศนิยมก็ได้อะไรก็ได้ได้หมดนะครับ กอไก่ไม่น้อยกว่า4นี่มันผิดตรงที่ว่า เอา4ด้วยแต่อันนี้คือไม่เอา4นะครับตัวนี้คือไม่เอา4นะ เพราะไม่มีเท่ากับ นะครับ ต่อมาข้อ11ครับคล้ายๆกัน ครูแบ็กย้าย9กลับมาก่อน มาลบ เพราะการแก้อสมการเนี่ย ตัวที่ติดกับ x เนี่ยไม่ควรจะติดลบไอ้2ส่วน3มันติดลบต้องย้ายกลับมาก่อนอย่างนี้ก่อน5ลบ9นี่ได้ลบ4นะครับ ทีนี้3เนี่ยมันหารใช่ไหมครับครูแบ็กย้ายขึ้นไปคูณ มาเขียนด้านหน้าแล้วกัน นี่3มันหารย้ายไปคูณ2มันคูณย้ายมาหารแล้วก็ตัดเลข2ตัด4ได้2ได้ลบ6อย่างนี้หมายความว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบ6อันนี้คือเอาลบ6ด้วยนะ เอาลบ6ด้วย แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับลบ6นะครับถ้ามากกว่าหรือเท่ากับลบ6เนี่ยมาดูกอไก่จำนวนจริงที่มีมากกว่าลบ6นี่ไม่ได้เพราะไม่เอาลบ6ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับลบต้องใช้คำนี้ครับไม่น้อยกว่าลบ6แปลว่าลบ6ก็เอาครับ ตอบข้อขอไข่ โอเคนะครับ เขาถามว่า 5x บวก3ตรงนี้ลูกก็ย้ายข้างครับย้ายข้าง ครูแป๊กย้าย3ส่วน2มาฝั่งนี้นะ ไปลบกับ 5x นะครับ ตรงนี้ลูกมองเป็น 1.5x ก็ได้ 1.5x ใช่ไหม 1.5x ไปลบกับอะไร ไปลบกับ 5 ก็จะเหลือ 3.5x 3.5x มากกว่าอะไรย้าย3มามากกว่าลบ3นะครับมากกว่าลบ3ย้าย 3.5 ไปหาร จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3หารด้วยอะไร หารด้วย 3.5 นะครับ เขาถามว่าค่าของ x บวก6ส่วน7มีค่าน้อยสุดเท่าไหร่ นะครับถ้าน้อยสุดเนี่ย ก็ต้องใช้ตัวต่ำสุดเลยคือใช้ค่านี้เลย ใช้ตัวนี้เป็น x เลย เพราะนั้นถ้าเอา x บวก6ส่วน7แล้วมีค่าน้อยสุดเท่าไหร่ก็ต้องใช้ตัวต่ำสุดมาคิด ก็คือลบ3ส่วน 3.5 บวกด้วย6ส่วน7ซึ่งคู่นี้ถ้าลูกคิดเลขโดยใช้หลักการของเศษส่วนเนี่ยมันรวมกันเป็น0พอดีครับตอบกอไก่ ได้0พอดีเป๊ะเดะเลย นะครับ ต่อมาครับ x มีค่ามากสุดเท่าไหร่ก็ย้ายข้างครับย้ายข้างเอา3ไปคูณ5ก่อนนี่3ไปคูณ5ตรงนี้นะครับจะได้ x บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ3ไปคูณ5ได้15ใช่ไหม15หาร2 15หาร2เหลือ 7.5 เหลือ 7.5 นะครับ ต่อไปย้าย2ไปลบครับ ย้าย2ไปลบเหลือ 5.5 แปลว่า x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5.5 แปลว่ามันคือ 5.5 ลงไป 5.5 ลงไปก็แปลว่าเยอะสุดก็คือ 5.5 ครับคือกอไก่ นะครับ 5.5 ลงไปเอาแต่เอามากสุดมาตอบก็คือ 5.5 ต่อมาครับ ตรงนี้ค่อยๆคิดนะครับเอา 5 เข้าไปในวงเล็บก่อนจุดๆๆขอเขียนด้านข้างแล้วกันนะครับ 2x ลบ 4.5 น้อยกว่า 5x บวก10บวก3ตรงนี้ได้ 2x ลบ 4.5 ตรงนี้ไปเขียนซ้ำทำไมเนี่ยไม่เป็นไรครับ 2x นี่บวกย้ายมาลบ เหลือ 3x โอเคไหมเหลือ 3x 3เนี่ยย้ายไปฝั่งนู้นเป็นลบ อย่างนี้เรียกว่าลบแล้วลบอีก จะลบเยอะขึ้นคือลบ 7.5 เอา3ไปหาร ได้ ลบ 2.5 อย่างนี้อ่านว่า x มากกว่าลบ 2.5 หมายความว่าถ้ามีลบ 2.5 เนี่ย x มันเยอะกว่าเยอะกว่าต้องไปทางขวาครับ แล้วต้องใช้จุดโปร่งเพราะมันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ นะครับ ต้องใช้จุดโปร่งเพราะมันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ อ๋อครูแบ็คลืมคูณว่ะโทษทีพลาดตรงนี้เลย5คูณ3นะได้15ตรงนี้15ตรงนี้15บวกกันได้ 19.5 19.5 หาร3 3 6 18 3 6 18ก็ต้อง 6.5 นะครับ x มากกว่า 6.5 แบบจุดโปร่ง นะครับ มากกว่า 6.5 แบบจุดโปร่งน่าจะตรงกับข้อกอไก่นะถ้าดูจากภาพนะครับ เพราะนี่จุดมันโปร่ง แล้วก็ไปทางขวา นะครับโอเคนะ ต่อมาครับข้อ15ข้อถามว่าข้อไหนตรงกัน นะครับก็ค่อยๆแก้สมการทีละนิดครับเอานี้ไปคูณนี้นี้ไปคูณนี้ก่อน นะครับแบ็คขอทดด้านข้างตรงนี้นะ5 5 25 5คูณ x ได้ 5x บวก5มากกว่าเอา2ไปคูณนะครับตึ๊ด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  2x ลบ12ครูแบ็คย้าย 5x กลับมาฝั่งนี้เนี่ยย้ายตัวนี้ 5x ลบมาบวกเป็น 7x 25กับ5ได้30ย้าย12ไปบวกเป็น42เอา x ไปหารได้ x น้อยกว่า6ลูกก็ไปดูว่าช้อยไหนที่มันคือ x น้อยกว่า6นะครับ ถ้า x น้อยกว่า6นี่ดูแล้วน่าจะเป็น แป๊บหนึ่งนะถ้าข้อนี้ย้ายไปใช่ไหมจะเป็น 0.6 ฝั่งนี้ได้ 3.6 นะ 0.6 ไม่ได้ นะครับ x น้อยกว่า6 x น้อยกว่า6แป๊บหนึ่งนะฝั่งนี้ได้ 0.2 ฝั่งนี้ได้ 1.4 ตรงนี้ 3.6 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ5 5 25 5คูณ x ได้ 5x ใช่ไหมบวก5ไม่ผิดนี่ 2x 2 6 12ย้าย5มาบวก2เป็น7 25บวก5ได้30 30บวก12เป็น42 x น้อยกว่า6ถ้ากอไก่เป็นอะไรเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนอันนี้ย้ายมาฝั่งนี้ก่อนเป็น 0.6x น้อยกว่า 1.4 มาบวก 3.2 3.6 ว่ะกอไก่ x น้อยกว่า6ตอบกอไก่ครับ โอเคนะ ต่อมาครับเพราะอันนี้ถ้าไปหาแล้วจะได้ x น้อยกว่า6นะครับเหมือนกัน ต่อมาครับคำตอบของสมการข้อนี้ คือข้อใด นะครับย้าย7กลับมาฝั่งนี้ก่อนคุณแบ๊กขอโทษด้านล่าง นะครับขอโทษด้านล่าง ลูกย้ายลบ7มาฝั่งนี้ก่อน จะกลายเป็น 3x ลบ2ส่วน2ไม่เท่ากับย้ายลบ7มาเป็นบวก7บวก7ลบ8ติดลบ1โอเคไหม ย้ายลบ7มาก่อนเสร็จแล้วย้าย2ขึ้นไปคูณ ลูกจะได้ 3x ลบ2ไม่เท่ากับเอา2ไปคูณได้ 2x ลบ2โอเคไหม ลบ2กับลบ2ตัดกันเอง 3x ไม่เท่ากับ 2x ถามว่าครูแบ็ค 3x ไม่เท่ากับ 2x จริงไหมจริงครับ ไม่มีทางเท่ากันได้ครับ ยกเว้นกรณีเดียวครับ ยกเว้นตอน x เป็น0ครับ คือ3คูณ x กับ2คูณ x มันไม่มีทางเท่ากันได้หรอกยกเว้นตอน x เป็น0เท่านั้นแสดงว่าคำตอบคือได้ทุกตัวที่ไม่ใช่0ตอบข้อ งองูครับ โอเคไหมครับ ผ่านนะครับ ต่อไปดูหน้า38นะครับ ดูหน้า38ข้อ17ว่ายังง่าย นะครับ ข้อ17บอกว่าข้อความต่อไปนี้ข้อใดไม่จริง ไม่จริง ก็คือแย้งได้ครับแย้งได้ ข้อไหนไม่จริงก็คือแย้งได้ครับ แย้งได้แปลว่าผิดนี่ครับ a มากกว่า b แล้ว a กำลังสองต้องมากกว่า b กำลังสองนี่แย้งได้ครับ ลูกดู สมมุติครูแบ็คให้ a เนี่ย เป็น0 b เนี่ยเป็นลบ2ถูกไหมครับ ข้อนี้แย้งได้กาตั้งไว้เลยข้อนี้ผิดแน่นอนแย้งได้ a มากกว่า b จริงไหมจริงนี่ไง a มากกว่า b 0มากกว่าลบ2แต่ถ้า a กำลัง2ได้อะไร0กำลัง2ได้0 b กำลัง2อะลบ2กำลัง2ได้4นะ แสดงว่า a กำลัง2เนี่ย มันเป็นน้อยกว่า b กำลัง2นะ ซึ่งโจทย์บอกว่ามากกว่าซึ่งมันไม่เราสามารถแย้งได้ว่ามันน้อยกว่าก็ได้นะครับ มันข้ององูเนี่ยแย้งได้ครับข้อไหนแย้งได้แปลว่าข้อนั้นผิด โอเคไหมครับเพราะโจทย์ประเภทนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงคือต้องมานั่งดูว่าข้อไหนแย้งได้นะครับ มาดูอีกครับข้อใดต่อไปนี้ไม่จริง ข้อไหนแย้งได้ครับ ข้อไหนแย้งได้บ้าง เขาบอกถ้า a คูณ c มากกว่า b คูณ c แล้ว a ต้องมากกว่า b ด้วย รู้สึกว่าข้อนี้จะแย้งได้นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องดูครูแป๊กเป็นหลักเลยแย้งได้ยังไงครับ สมมุติครูแป๊กให้ a เนี่ย ส่วนใหญ่เลขที่แย้งได้จะเป็นพวกติดลบนะ สมมติครูแป๊กให้ a เนี่ย ลบ1 b เนี่ย คือ5ส่วน c เนี่ยครูแป๊กให้ลบ2เอาล่ะ เนี่ยตัวเลขพวกนี้จะแย้งตรงนี้ได้เลย เอามาดู a คูณ c ก่อน a คูณ c นะ a คูณ c ก่อนทีละแย้งทีละชุดเลย a คูณ c ได้เท่าไหร่ a คูณ c a คูณ c คือคู่นี้คูณกันได้2นะครับ b คูณ c b คูณ c 5คูณลบ2ได้ลบ10แสดงว่า a คูณ c มากกว่า b คูณ c ตรงนี้ไม่เถียงถูกไหมครับที่เขาพูดมันถูก แต่โจทย์บอกว่า a มากกว่า b จริงเหรอ a คือเรา a ลบ1 b 5แต่ ของเราเนี่ย a น้อยกว่า b นะเว้ย แสดงว่าสิ่งที่โจทย์พูดเนี่ยเราแย้งได้ว่า a คูณ c มากกว่า b คูณ c ก็จริงแต่ a ของเราน้อยกว่า b ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ที่การกำหนดตัวเลขเพื่อให้เราแย้งเขาได้ ซึ่งโจทย์ตรงนี้ครูแป๊กบอกได้เลยว่าลูกจะทำเองนี่ลำบากเพราะลูกขาดประสบการณ์นะครับตรงนี้อาจจะต้องดู ครูทำแล้วดูว่าครูเขาหัดแย้งยังไงนะครับ ต่อไปครับสมการคู่นี้ง่ายนิดเดียวครับย้ายออกจากตรงกลาง ย้ายออกจากตรงกลางทีละ step นะครับลบย้ายเป็นบวกนะครับตรงนี้ได้30ลบย้ายเป็นบวกตรงนี้ได้20ต่อไปย้าย2ไปหารครับ ตรงนี้เหลือ15ตรงนี้เหลือ10นะครับตอบ10ถึง15ตอบกอไก่ นะครับ ต่อมาครับ ข้อไหนไม่จริงครับ ไม่จริงคือแย้งได้ครับ ไม่จริงคือแย้งได้ครับ ข้อที่ผิดคือข้อคอควายครับคุณพี่ มาดูข้อกอไก่ทำไมถึงถูกบางคนสงสัยพี่แป๊กเบิร์ดลบ5กำลังสองมันได้25คืออย่างนี้ลูก คำว่า a อยู่ระหว่างลบ5ถึง5เนี่ย แปลว่าคือลบ5ลบ4ลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2ไปเรื่อยๆจนถึง5 a กำลังสองเนี่ยคือเอาพวกนี้มากำลังสองทีละตัวครับ ซึ่งในนี้ถ้ากำลังสองทีละตัวเนี่ยต่ำสุดคือตัวนี้ครับ0 0กำลังสองจะได้0ครับ นี่คือต่ำสุด ส่วนสูงสุดก็คือ5กำลังสองได้25เพราะนั้นไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็ถูกแล้ว ส่วนพวกนี้ก็เหมือนกันครับเอามาใส่ค่าสมบูรณ์ยังไงก็ไม่เกิน5ครับ มาดูข้อที่แย้งได้คือข้อคอควายครับคืออะไรลูก A อยู่ระหว่าง1ถึง5 B อยู่ระหว่าง2ถึง6เอา A บวก B เอา A บวก B มันก็ต้องอยู่ระหว่าง3ถึง11สิจ๊ะ แล้วมันจะมา1ถึง6ยังไงล่ะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ นะครับก็จบอสมการม.ต้นนะครับจบคลิป14นะครับจบคลิป14โอเคไหมนะครับที่เหลือเป็นอสมการม.ปลายซึ่งเดี๋ยวครูแป๊กค่อยมาหาเวลาเฉลยให้อีกนะครับแต่ว่าคลิปต่อไปอาจจะขึ้นบทใหม่ก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันหรืออาจจะทำอสมการม.ปลายบางข้อก่อนแล้วค่อยขึ้นบทใหม่นะครับสวัสดี